บ่อยๆจ้ะ คุณพี่สมทักทายเป็นกำลังใจจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่โลบุญก็จะเว้าไปทางอื่นบ่ค่อยได้เนาะ คันคอค่อยอ่าน เว้าหลายคือเก่าบ่ได้จ้ะ แล้วคัน ย่าน้องกีตาร์สวัสดีคุณลี่ปทุมคิดเห็นบ่มีมาเมื่อหลังกันหน้าที่รถ นี่โลบนก็เลยเพิ่มคลิปเพิ่ม เวลาขึ้นหน้าที่ก็มาคือเก่านั่นน่ะ พี่โลบนก็ไปซ่องเด็ดบอร์ดเนาะก็บ่ค่อยมีคือเก่าแหมความคิดเห็นอีหยังน่ะ อัน ความทุกมื้อล่ะก็ไปเบิ่งทุกมื้อเนาะ ก็เสียเวลาหน่อยบ่ก็ได้ไปหาเพื่อนเต็มที่เนาะ เพราะว่าเฮารอโดน ดูอย่ามาโชว์เยอะ
ย่าเขาพิมพ์ว่าอะไร
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆจ้า ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าแล้ว กินข้าวเที่ยงกันแล้วบ่จ้า พี่สุชาดาก็มาส่งกำลังใจค่ะจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ จากที่โยกทุกวันทุกวันเนาะเขาจับของเขาทุกวัน วันนี้ก็หลุดแล้วย่าน้องกีตาร์สวัสดีคุณวาสนาหนุ่ม คุณบ่อนาก็สวัสดีคุณวาสนา คุณบัวเพื่อนสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคุณบัวเพื่อน คุณวาสนาหนุ่มสวัสดีคุณลี่ปทุมขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่สุชาดา ขอบคุณสาวอุบล ขอบคุณ <coughs> คนใจเดิม ขอบคุณมาริวันนะคะ ขอบคุณดำแห้งแค่นั้นค่ะบ่มากผมสีดำก็เป็นสีสีละออกสี ขนาดสีบอลฝรั่งได้มาสายยังได้ซ้ำนี่นะ กำลังใจก็เป็นอะไรน้องโม ถอนฟัน คุณเดือนก็รู้ผลยังคะยังแต่ยังไฟก็คุณเชื่อมต่อมาบาง ทักทายครับคุณคำปัน คุณกำลังใจทักทายคุณคำปัน เจ้าดอนทักทายพี่เพชรนภาเนาะค่ะเนาะ ปานีโสภาเพชรสวัสดีคุณเพชรนภาค่ะ พี่เพชรนภาสวัสดีใจนะคะจ้าขอบคุณค่ะ ไม่หลอกไม่หลอกไหนดูฟันดิ ไหนไหน ฟันหลุด เสียงที่ ตกดีดีอยู่นี่นะ บางที่ก็เนาะตกกับน้ำท่วมบางที่ก็ ขอบคุณเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่มาเป็นกำลังแรงใจให้จ้า รอการตรวจสอบอยู่กระโดนโดนเนาะคุณแม่บุญก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจเนาะค่ะเนาะได้เวลาแล้วได้นี่เลยกินเนาะแก้ห้อนนอกห้อนในโอ้ย พี่โลบนเป็นเนาะเจ็บคอกินพริกก็บ่ได้ไหม แสบคอไปมั่มนะก็พาหลานนอน ก็อยากไปเยี่ยมเพื่อนๆอยู่ดอกเด้อๆแต่ว่าพ่อบ้านเพิ่นบ่ให้เพิ่นให้พี่โลบนก็เดินไปปูปูปลาปลาจั่งซี้ละจ้ะ เดินไปความรู้หยังก็บ่มีเนาะค่ะเนาะ น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ เว้าหลายบ่ได้คันคอคันคอ บางทีก็เที่ยวเพลินเนาะลืมเพื่อน ลืมเพื่อนไปไม่ถึงไปไม่ทั่วถึงเนาะค่ะเนาะ เที่ยวเพลินไปลืม ได้รับข่าวดีแล้วบ่สาวอุดร พี่เพญนภาก็ยังจ้า สิ้นเดือนนี้จะได้น้ำเขาบ่เนาะพี่เพญเนาะ พนุ่มหนองบัวเพิ่นตอบเนาะแสดงว่า เพิ่นมีแอดมินตอบอยู่ข้างหลังเนาะ ตกลงมาบ่ไปนั่งจังได้เครื่องเขาพังเนาะ นั่งรถก็นั่งรถบ่ขับรถบ่เป็นไปนั่งเครื่องก็เครื่อง ช่องอันนั้นก็บ่มีแหม อีหยังวะ ความคิดเห็นน่ะนะอันที่ตอบ ความคิดเห็นเฮาอย่างนี้ก็เวลาก็ไวอยู่นะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะ ลงไว้ยิบยิบ แต่ก็ลดลงแล้วดีแล้วขึ้นแล้วค่ะ ยาหมดเอาไปซื้อยามาอีก ท่วมแต่ทางบ้านย่านี่ล่ะจ้า บ้านย่าน้ำไหลเนาะท่วมเขาน่ะก็ท่วมแล้วหน้าดิ ดูปากดิ ว่าพี่ทาปากมาปากแดงค่ะ
ปากชมพูไม่ใช่ปากแดงค่ะ
หน้าท้อยเขาห่าง เครื่องเขาพังอีก เจ้าคือลงมาได้พะนี่เขาเอาบันไดลิงไปนี่ให้ไต่ลงมาบ่ ว่านั่งเที่ยวชะอำทุกวันบรรยากาศดีมากเลย ไปเที่ยวชะอำกับลุงวันเนาะขนาดไม่ได้ไปเล่น เจอกันอยู่เหมือนมือนะจ๊ะนะพี่น้องเอ้ยวนไปวนมาพบเจอกันอยู่เหมือนมืออยู่ มือนึงมือนึงแต่ว่ากับมืดๆครึมๆมาแล้วจ้ะ สงสัยมือแรงพุ่นละ อย่าเพิ่งตกเด้อเนาะ เฮ็ดจั่งใดต่อไปล่ะวันนี้นะ คนยิ่งบ่มีความรู้หยังเลยเนาะ เดี๋ยว ตื่นเช้ามาก็ขอให้ได้เจอยอดวิวแตกแสนแตกล้านกันทุกๆคน วันที่รอการตรวจสอบ กำลังใจสวัสดีคุณลุงวันครับน่ะเห็นบอกความคิดเห็นขึ้นมาแล้ว แม่บอนาสวัสดีคุณพรประภาแม่น้องกีตาร์สวัสดีคุณวาสนาหนุ่ม คุณบอนาก็สวัสดีคุณวาสนาคุณบัวเพื่อนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าคุณบัวเพื่อน คุณวาสนาหนุ่มสวัสดีคุณลี่ปทุมครับยายมันหมุนหน้านะ มันจะไปทางนู้นมันมีไอ้นี่เนาะ ถอยไปไปโอ๊ย ยายบอนาจ้าเองคุณแม่บอนาเนาะอยากให้อยู่เท่านี้นะ ถ้าโตอีกหน่อยจะไม่น่ารักแล้ว ตัวเท่านี้กำลังน่ารักเลยขอบคุณทุกท่านเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้จ้าที่บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามเนาะก็เนาะ เจ้าบุญก็ว่าลงถ้าแม่บายจูไอ้เนาะบ่ขึ้นเวทีบ่จ้า ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะสาวอุดรก็ สวัสดีค่ะนิโรบนจ้าสวัสดีจ้าคุณหนูปั่นไม่มีเมนูก็ไม่มีเวลาจ้าคุณหนูปั่นบอกโทรศัพท์ข้อมูล คุณเชื่อมต่อผัง โทรศัพท์ข้อมูลเต็มจะทำยังไงคะ คุณเดือนเต็มดวง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะขอบคุณเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ อะไรคะ ขอบคุณทุกคนเลยจ้ะเด้อขอบคุณมากมายจ้าขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจ ซึ่งกันทีน่ะเขาเหลืองเหมือนอะไร ข้าวเขาเหลืองแล้วฝนไม่ตก บางทีก็ตกเนาะตกน้ำตกน้ำท่วม แม่น้ำกันเนาะค่ะเนาะจับมือไปด้วยกันจ้า เราจะไม่ทิ้งกันนะคะ บางทีอาจจะไปบ่ถึงก็มีเนาะค่ะเนาะ สาวบนก็ทักทายครับคุณยายคำพาน คุณพรทิพย์จันทวงศ์สวัสดีคุณนิโรบน เข้ามาให้กำลังใจค่ะจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า
แกนี่ใครเขา
คุณยายประกอบ
เขามาทำไม
แม่นบ่ อุตส่าห์เฮ็ดเนาะน้ำท่วม เสียดายเนาะ คุณหนูปั่นก็สวัสดีจ้าคุณสุตาขอตัวนะคะจ้าเดินทางปลอดภัยจ้า โดนปิดกันมืดมาแล้วจ้าเริ่มมืดมาแล้ว มื้อนี้บ่ทันตกตื่นเช้ามาบ่ทันตกอยู่จ้าหมู่บ้านตก ยามบ่ายๆน่ะก็ริน อย่างนี้ก็เวลาก็ไวอยู่นะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเนาะ ลงไว้
ทุบขา
เอฟเฟกต์หายไปไหน
รถชนลูกค้าและต้องทุบ
ไปได้เนาะ อุ้ยคุณสุตาอิ่มพาคิดถึงจังเลยไม่ค่อยเจอหน้ากัน สวัสดีจ้ามาส่งโอ้ก็จับโยกทั้งวันทุกวันวันนี้หลุดแล้วคุณคำปันสวัสดีคุณหนูเรียน คุณเดือนก็สวัสดีกำลังใจจ้า ปานีโสภาเพชรสวัสดีคุณประกอบค่ะ น้องนางเนาะ แม่นุ้ยจันสี คุณเดือนเต็มดวงสวัสดีสาวดันจ้ะ เฮ้ยคันคอมาอีกแล้วไปถอยยายทำงาน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจจ้าขอบคุณที่แวะมาเป็นกำลังใจให้กันเนาะค่ะเนาะ คุณใจเดิมคน เอาแตงโมแช่ตู้เย็นมานั่งกินก่อนขึ้นเวทีก็เลยเป็นไอขึ้นมา สถานีก็เลยนะคะจ้าขอบคุณค่ะ ไม่หลอกไหนดูฟันดิ ไหน ฟันหลุด ซี่พี่พรทิพย์นะคะ คุณยายประกอบสวัสดีค่ะ คุณเพชรนภา คุณแม่นุ้ยรับชมอยู่ใส่เนาะจ้ะเนาะ ผ่านกฎผ่านเกณฑ์พรประภาก็สวัสดีเพื่อนล้อมห้อง แม่บอนาสวัสดีย่าน้องกีตาร์ อยากดำแห้งแค่นั้นค่ะบ่มักผมสีดำก็เป็นสีสีละออกสี ขนาดสีบอลฝรั่งได้มาสายยังได้ซ้ำนี่นะ น้องกีตาร์สวัสดีจ้าพี่สุชดาทักทายค่ะคุณบำรุงก็สวัสดีคุณจันทานะคะ